กรุณาเลือกภาษาที่ต้องการใช้งานค่ะ Please select the desired language. กรุณาเลือกเครือข่ายที่คุณใช้บริการค่ะ ระบบเติมเงินแฮปปี้ยินดีให้บริการค่ะ เลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการเติมได้เลยค่ะ เลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการเติมได้เลยค่ะ กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการเติมเงินค่ะ โปรดตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ให้แน่นอนอีกครั้ง ถ้าผิดกดปุ่มยกเลิกค่ะ ถ้าถูกต้องแล้วกรุณาชำระเงินพร้อมค่าบริการค่ะ เครื่องนี้ไม่มีระบบทอนเงินนะคะ กรุณาชำระเงินให้พอดี หรือหากชำระเกิน ระบบจะนำเงินส่วนเกินไปรวมให้กับคุณในการเติมครั้งต่อไปค่ะ ระบบกำลังดำเนินการเติมเงินไปยังเลขหมายโทรศัพท์ของคุณ กรุณารอสักครู่ค่ะ ไม่สามารถทำรายการของคุณได้ ถ้าต้องการทำรายการใหม่ ให้กดปุ่มทำรายการต่อ หรือถ้าคุณไม่ต้องการทำรายการใด ๆ ให้กดปุ่มขอเงินคืนค่ะ กรุณารับเงินคืนที่ช่องคืนเงินด้านล่างค่ะ